สดสดๆพี่น้องสดสด
โอ้ย
พวกมันสบอ่ะ
หน้านี่ ที่คอยตัวแรกเนี่ยตลาด
ว่า
กิน
น้ำคน จะหวานแต่
อืม
ดำเนาะมันบ่แม่น
มาพี่น้องกำลังเฮ็ดหมูครับพี่น้อง
หมูมันผสมเนี่ยมันหมู
มันมันหมูดำหมูดำว่าเจ้ากินไม่ได้ดอก
ปั่นพูดปั่นพูด
โอ้ยเมียเลย
ปานนี้
ฝนก็กำลังมา มืดตึ๊บ
มาดอก
เพราะปาดแล้วสิไปพูด
หมุนมันจะหมุน
อ่าพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดหมูเฮ็ดไปแบบ หมูจามตับสดสดๆอืม
กินรวดกูบ่ได้ว่ากูว่ารถเนี่ย
จุ่มเข้าไป
สิว่าหมาก็ว่าโลด
ตับสดสดๆอืม เขากินกันเบิดประเทศมาจวดเลย
เนี่ยตายแล้วเอาซ้อนมากันเนี่ย
เนี่ย
ที่ฟองให้กด
อ่า
เอาเลย
เงี้ยงแบบ
อื้อตับสดพี่น้องตับสด
เดี๋ยวไป ไปไปโอ้ยเนาะเงินไหลเด้
เอาใส่ขาคอยปอก
สดสด
เงินไหลเงินไหล
ขานั่นไปถิ่มไม่
ข้าโค้ง
อืม
ไปใส่
เออ
ขาหลัง
เอา
จวดเลย
ขาหน้านี่
ข้าโค้งมันสดป่ะ
ที่คอยปอกตัวแรก
ว่า
อื้อหื
เนี่ย
เอ้ย
อ
ไปอีกจักหน่อยก็ยับโค้งไหมยังยับละ
อันนี้ทำไมท่านเอา
เอาที่โค้งก่อน
มาพี่น้องโอ้โหมันนี่
สั่งมาสิปาดสั่ง
ปันพูดหมูดิบเอ้ยหมู
ตามมา
เอาตับมามาสิปาด
ตามมาตามมา
เอ้อ
ตับ
ตามมา
มาคนที่ปาดเนี่ย
หามันแล้ว
ปาดมันแล้วมัน
ทากัน
โอ้วันเกิด
สุดยอดเลยพี่น้องป้องไปเจ้าผู้เจ้าคน
เออคนหมดใจเลยดี
พี่น้อง
อ๋อผู้ใด
สดสดๆตอนนี้ไง
ผู้ใดคอมเมนต์บ่ดีกินตับมันได้บัดนี้ล่ะ
เออ อื้อเดี๋ยวมา
<laughs> ผู้ใดคอมเมนต์บ่ดีกินตับนะ
นี่
โอ้คือบอกยัง
สดสดๆเนี่ย
บันทีกลาง
รถข้าโค้งเนาะ
ตัวเอาเลย
ตับเด้อ
บ่กล้าไปนำมาเลยสิน้อยไปหาโคกหาว่าสิส่วนไปไรเงี้ย ห้องยางออกก่อนสิบ่แลบลิ้นขลาดขลาดน้ำคน
กิน
จะหวานแต่
อืม
ลองเถอะ
ทำดินไม่ยองกันเลย
เอาไว้เจ้า มีคนมักปะ
ไปโอ้ตาตาป้างว่ะ
บีม มาถือเรื่องเกียบเอง
บ่บ่บ่ขอกัน จากเจียบนแม่นดีม่วน ดีมากขมจนขึ้นเนาะ หมอวิจัยมาแล้วว่าตาฟาง
มัน สดสดๆกินอยู่เคียงสดสดๆเลยเนี่ย
ดีหมูเนี่ยบ่ดี ก็คือดีงัวดีม้าไม่เจ็บ
เจ้าผู้มากหรือว่า
อืม
จังพี่เน็ตเน็ต
ผมจนยังเดาเลย
ถามหมูยามใด
สดสดๆเลย
บีอยู่ใส่แหลงเลยได้ถามเรา
มา
ตาฟาง
พูนไปน้ำเอาอยู่กอกล้วยพุ่น
สี่
หมู หมูยักษ์ สองร้อยกว่าโล
ด่าเฮาบัดนี้ว่าเฮากินดีเจ็บ
อืม
คนนี้เพื่อนเราเล็กเป็นผัวเลยย้อนลงท้อง
โอ้
หนีกับแม่ให้มันกวนดิ
ผมไปแจกให้ทองให้เรา
มันบ่
เจ้าเลยของมันเหนียวถือไป
วันนั้นมานํ
ฮะ
กูลางมามือกูลางมาแบบงามเลยวันนี้ไปนี่
อยากชมพ่อแล้ว
อันนี้พ่อนั่นหรอกไงเอ้าพระเจ้าน่ะ